โสดแล้วสวยขึ้นจริงไม่เชื่อดูนางเอกคนนี้เลิกเฟ้นปุ๊บฮอตระเบิดระเบ้อ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้ผันตัวเป็นสาวโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวิววรรณรส ตอนนี้เธอเลิกราอย่างเป็นทางการแล้วกับพระเอกดังอดีตคู่จิ้นอย่างเจดเจดพิพัฒน์ และถึงแม้ว่าตอนนี้จะขึ้นสเตตัสโสดตัวโตโต แต่บอกเลยว่าชีวิตหลังโสดไม่ได้แย่อย่างที่คิดเพราะงานรุมอย่างมาก ก่อนหน้านี้วิวเพิ่งได้ขึ้นโชว์ Planet of Friends Concert เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาณ ทูดาซิตี้ People's Committee Sport and Gymnasium Center เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วเธอยังทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองด้วยเรียกได้ว่าฮอตปังระเบิดระเบ เพ้อไปเลย